รู้ไหมเธอว่าทุกเรื่องเราเมื่อใดมีใครสักคน ก็เหมือนที่เธอเคยช่วยให้ฉันยิ้มได้ ก็เหมือนกัน Let's go เหนื่อยมากไหม ฉันรู้ว่าเธอเก่งและยังไหว และขอวันใดเธอร้องไห้ ร้องไห้คนเดียวไม่บอกฉัน ทุกครั้งที่สบตากัน มันยากเหลือเกินจะเก็บ
ได้เวลาเล่นน้ำแบบชิลๆโดยไม่ต้องแข่งกันทั้งที ไปดูกันดีกว่าครับว่ากิจกรรมชิลๆแบบบัสจะเป็นยังไง
ไอ้แบบ เป็นกลายเป็นตอร์ปิโดแล้วตอนนี้
ฉันจึงอยากร้อง
เนี่ยไปนะ
ไทยไทยดูนะ อะไรฮะไม่ตกอ่ะ ไอ้บ้า